วันเสาร์ที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 13 นาฬิกา ในนามวัดอัมพวัน โดยพระเดชพระคุณพระครูศรีระวิมลรัตน์ เจ้าวาดวัดอัมพวัน เจ้าคณะแขวงถนนนครชัยศรี ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอัมพวันศึกษา ประธานคณะกรรมการบริหาร โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดอัมพวัน มอบหมายให้พระพรประจักษ์ ปุญญธนสิริวโร ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนอัมพวันศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดอัมพวัน กองงานเลขานุการเจ้าคณะแขวงถนนนครชัยศรี และผู้จัดการอาตมา CHANNEL สตูดิโอ เป็นหัวหน้าคณะ นำกราบถวายรายงาน พระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณวาที ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะเขตดุสิต และขออนุญาตบันทึกภาพเพื่อเป็นเกียรติแก่วัดอัมพวัน โดยพระเดชพระคุณพระครูศรีระวิมลรัตน์ โรงเรียนอัมพวันศึกษา โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดอัมพวัน เนื่องในโอกาสรับรางวัลชนะเลิศประเภทเดี่ยว การแข่งขันไวรัลคลิป กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ภายใต้หัวข้อ ชวนกันทำดีมาฆปุรณมีวิถีใหม่ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 การนี้พระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณวาที ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะเขตดุสิต ได้เมตตาให้คติธรรมชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตในวัยเรียนให้กับนักเรียนที่เข้ากราบนมัสการในครั้งนี้ และเมตตาถวายปัจจัยให้กับพระพรประจักษ์ ปุญญธนสิริวโร หัวหน้าคณะจำนวน 2,000 บาท และเมตตามอบเงินเป็นทุนการศึกษา เลี้ยงอาหารให้กับนักเรียนจำนวน 8,000 บาท รวมทั้งสิ้น 10,000 บาท พร้อมทั้งกล่าวคติธรรมให้กับทุกคนว่า อาหารให้อิ่มท้อง เมื่อท้องอิ่มสติก็เกิด เมื่อเกิดสติก็เกิดปัญญา และพระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณวาที ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะเขตดุสิต ได้เมตตาให้นำรถประจำตำแหน่งพาคณะมาส่งที่วัดอัมพวันอีกด้วย และกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณพระครูปลัดสุวัฒนดิลกคุณ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เลขานุการเจ้าคณะเขตดุสิต เมตตาประสานงานในครั้งนี้